สวัสดีครับนะครับผมบุญส่งธรรมวานิชนะครับก็รู้จักกับ จะเรียกอะไรเนี่ยครูองุ่นบัวเอี่ยมนะครับก็ เมื่อสมัยที่ท่าน มางานไหว้ครูแล้วกันที่มูลนิธิที่ หลวงประดิษฐ์นะครับ ก็ได้เจอครูเป็น ผู้ใหญ่ที่ นับว่าเป็นคนใจดีคนหนึ่งอะนะฮะแล้วก็ให้ความเมตตาต่อ รุ่น เยาวชนนะรุ่นผมรุ่นน้องๆนะฮะให้ความรู้ มีสิ่งหลานพละน้อยมากมายนะครับนอกจากความเป็นครูดนตรีแล้วก็ยังมีเรื่องต่างๆที่ความสามารถของครูในด้านช่างเนี่ยได้ทราบกันมากเลยว่าท่านจะเก่งด้านช่างนะครับ เรื่องช่างเนี่ยเห็นชัดๆเลยอังกะลุง ทำอังกะลุง แคนนี้ไม่แน่ใจ แคนท่านเคยทำไม่เคยทำแต่ท่านเป่าแคนได้นะครับแต่ท่านไม่เคยทำแคนนะครับแล้วก็อังกะลุงเห็นประจำว่าท่านทำอังกะลุง นะเหลาเสียงแต่งเสียงโอ้เก่งมากนะครับ โดยมี ผู้ร่วมใจคือครูฟุ้งนะครับ สามีท่านนะครับ ก็ช่วยกันทำอังกะลุงแล้วก็เป็นแล้วก็ ในแง่ของการสร้างเยาวชนแง่นี้ดีมากเลยท่านสร้างไว้เยอะนะครับโดยสร้างเป็นวงดนตรี แรกๆก็เห็นเขาเป็นวงเครื่องสายเด็กผู้หญิงล้วนนะครับยุคนั้นก็จะมีที่ รู้จักกันก็คือขำคมอาจารย์ขำคมที่จุฬานะแล้วอีกหลายท่านนะผู้หญิงสมัยก่อนล้วนเลยผู้หญิงล้วนๆนะครับ โดยจะเจอ ดังๆก็คือขำคม นะคนหนึ่งแล้วก็ เสียดายจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับหลายคนแล้วกันนะฮะ เก่งมีคนมีมากแล้วก็โดย อาศัยการใช้โน้ตนะครับโน้ตแบบ ระบบของหลวงประดิษฐ์ไพเราะคือ119นะครับ แล้วก็ เพลงก็ คือการใช้โน้ตดีๆอย่างคุยกันเรื่องทั่วๆไปนะครับการใช้โน้ตดีอย่างว่าทำให้เพลงเนี่ย คงเส้นคงวา นะครับ ถ้าใช้แบบว่าพวกด้นสดเนี่ยก็ดี สนุกแต่บางทีทางเพลงไม่ค่อยคงเส้นคงวาแต่เพราะ ถือว่าครูหมุนทำให้ทำนองเพลงของท่านทางของครูหลวงประดิษฐ์เนี่ยนิ่งทำทำนองมันนิ่งนะเป็นมาตรฐานแล้วกันเรียกเป็นมาตรฐานนะครับนี่คือจุดเด่นของครูองุ่นนะ เรื่องเสียงร้องเป็นคนที่มีเสียง เรียกว่าเสียงอะไรเสียงเล็กสูงนะฮะเสียงสูง ย่านต่ำก็โอเคได้ นะครับย่านสูงก็ได้นะครับแต่เน้นไปทางสูงเสียงสูงเพราะ ท่านคงเป็นคนตัวเล็กนะจะทำให้เสียงสูงนะครับมีความไพเราะอีกแบบหนึ่งนะครับ อย่างขำรู้สึกไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะเล่นที่งานพระเทพเนี่ย งาน ที่จะให้เยาวชนให้ผู้สูงอายุนะครับที่พระเทพ ท่านขึ้นร้องก่อน นักร้องให้ไม่รู้เคสนี้ป่ะนะถ้าผิดนี่ตัดได้เลยนะจะมีเคสหนึ่งท่านขึ้นร้องปั๊บ เพลงแขกต่อยหม้อ นักร้องให้ซอนให้ก็ขึ้นเสียงซอนเลย นักร้องให้เสียงเล ท่านก็ขึ้นตามเสียงให้เป๊ะปรากฏว่ามันไม่ใช่ จำได้นะเป็นภาพที่รู้สึกหรือถ้า จะรู้ตัวหรือไม่ทราบเนี่ย ขอร้องใหม่ได้ไหมครับแต่รอบแรกก็เอาตลกก็คุยกันเล่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องใหม่คือท่านจับเสียงได้ว่าเฮ้ยไม่ตรงแล้ว นะครับรู้จักเป็นเสียงแขกต่อยหม้อเนี่ยนักร้องไป ขึ้นเสียงเล นะครับก็ทำให้ท่านร้อง ท่านก็เลยลุกเล่นไปโอ้เดี๋ยวขอโทษนะครับ <coughs> เสียงไม่ดีขอเริ่มใหม่แต่จริงแกรู้ <laughs> ผิดแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นการเทคนิคของท่านนะ จับเสียงได้นะครับอันนี้ก็ ส่วนตัวผมเนี่ยรู้จักครูก็มาที่ มูลนิธิที่หนึ่งแล้วก็มาที่สอนที่เกษตรนะก็เจอครูบ่อยนะครับแล้วท่านก็มาเลือกมาสอนนะครับเพลงที่สอนก็จะเป็นเพลงของ สาย คุณหลวงประดิษฐ์ นะครับก็เพลง แปลกๆเพลงแปลกๆท่านมีเยอะพูดถึงเพลงแปลกๆกันเราคำหอมเนี้ย เถาโอ้โหท่านได้ มังกรทอง ได้ ซึ่งเพลงเหล่านี้ บอกขึ้นมาเนี่ย ร้องมาเถอะนักร้องรับไม่ได้ นะครับเป็นเพลงเฉพาะกลุ่มแต่เพราะนะเราคำหอมเถาเนี่ยสองชั้นทุกคนคงได้ยินนะครับรู้จักกันทั่วไป แต่มาสามชั้นเนี่ยท่านได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่โอ้โหท่านรักษาไว้ได้ เก่งมาก